อร่อยไหมอ่ะ
หนูอยากกินอีกอ่ะ
หืม แซ่บไหม
แซ่บ
แซ่บหลายไหม
หลาย
แซ่บหลาย
หนูอยากอีกอ่ะ
อยากได้อีก
ยังไม่หมดเลย
กินให้หมดก่อน แล้วก็หยุดสักพักหนึ่ง นะ <laughs> หยุดกินเว้นระยะหน่อย โอเคไหม เว้นระยะหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยกินให้หมดก่อน โอ้จะ2 ทุ่มแล้วแป๊บเดียวอุ้ยอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยจะ2 ทุ่มแล้วเนี่ย กินขนมเส้นพี่น้อง กินขนมเส้นเมื่อกินไหนกินดีเป็นของมักเพิ่นของโปรดเพิ่นพี่น้อง
อิ่มแล้วเหรอลูก
ของมักของโปรดเพิ่น
เดี๋ยว ต้องหมดแล้ว
กินอีกไหมล่ะ
กินดิมีอีกไหมอะ
มีครับ
ของโปรดของชอบ แซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บหลาย
พี่เฟียวออกมาเติมทั้งนั้นอ่ะ
หนูไว้ตรงที่ล้างจานนะ
อุยยาวให้เขาเยอะนะ
ต้องมากิน
หนูคิดว่าจะไม่มี
พี่เฟียอย่าเพิ่งเติมเยอะนะ กินดีดีพี่น้องมึงกินขนมเส้นเมืองเมืองเมือง โอ้ยเดี๋ยวไปเอาอีกลูก เออ อย่าก้มคักหลาย อ่ะไปเอากับแม่อีกไปเอาถ้วยเอาไปเอาอีก ไปถือไป
อะไรจัง
เออถือไปอร่อยจังถือไป ถือไป ถือดีๆโอ้ยเบิ่งยกถ้วยหูบพี่น้องไปไปไปเอาอีกลูกเร็ว ไปไปยังอีกอยู่ไปเอาให้แม่เอาให้ไป โอ้ยลม
ไอ้ต้ม
เอ้ยแค่นี้แหละพี่น้องฮะ
ไอ้ต้มด้วย ไอ้ต้มด้วย
ไอ้ต้อมที่ไหนเล่าไอ้ต้อมน่ะพ่อหนู เออ <laughs> ไอ้ต้อมด้วย <laughs> ไอ้ต้อมน่ะพ่อหนู เลี้ยงร้านด้วยขนมเส้น <laughs> อาหารมื้อเย็น <laughs> กับข้าวมื้อเย็น พี่น้องเท่านี้ละจ้า <laughs> จักสิหายังไงเพิ่นกินเนาะแต่ละมันแต่ละมื้อแต่ละเดย์ วางเที่ยงกับมาม่ากับส้มตำ <laughs> กับขนมเส้น โอ้กินได้เบิดมื้อลูกหลานข่อย กินแซ่บก็กินได้โลดปล่อยเขากินโลดเนาะพี่น้องของแซ่บของนัว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็พอปานนี้ล่ะพี่น้องอยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> อยู่ดีมีแฮงสบายสุคนเลยจ้า สวัสดีค่ะ